เนาะ ครับ Angry Bird
พี่เบิร์ด
อ่า Angry Bird
อ่าบ้านหลังนึง
อ่า Angry Bird อ่า Angry Bird
วาดเหมือนไม่ได้ต้องจดลิขสิทธิ์ไว้
หน้าตัวอะไรอีก ยังเหลือสั่งได้นะสั่งเพิ่มได้นะ
เดี๋ยวลุงดูก่อนขอคิดก่อนว่าอันไหนไม่ต้องเสียแรงกัน
แล้ว แล้วของหนูได้ยังได้ยังตัวนี้
เอาเป็ด
อ่าเป็ดอ่าเป็ดไม่เสียแล้วที่ติด เอาเป็ดอ่าเป็ด เป็ด
ไหน
นี่ไงเป็ด
เอานะพวกมึงจะมาเรียกมาแล้ว
มองไงเป็นเป็ดเหรอเป็ดไหนเป็ด
เนี่ยเป็ด
ไปไม่เหมือนเลย
อันนี้ก็ใกล้เคียงแล้วแหมเป็ด ยังดีไม่เป็นทางคก
ทางคกลุงมันต้องมาแบกไหมคะแบกมีค่ะ
แหวนเบียร์
ยอยเดา
พี่ปูพี่โบอะไร
ผมไม่ได้แล้ว ผมไม่ผมไม่ กูว่าไปอย่างแน่นอน
อ่าพอดีไว้พอดีนั้นเสร็จอันนั้นหมดแล้ว เอานมเพิ่มไหมเพิ่มได้นะ
อ่าเพิ่มมาเพิ่มได้พ่อค้าใจดี ข้อหาที่ว่าไม่เหมือนลิขสิทธิ์ไว้
แต่ลิขสิทธิ์ไหมคะ
เอาไปเกียร์เทียบใหม่ เอาดูดิมอนเอาเกียร์ยัง
มีนกฮูกนกฮูก
เขาสั่งโดเรมอน
เอาไปเยอะ
ลุงนี่เที่ยวด้านหลังสั่งโดเรมอน
ลงกูจะซื้อรถกูจะถามอะไรคะ
เออทำเป็นรูปปลาเออลงมือพอเก่งมาก เขาสั่งในของยากๆนะ ไอ้ลุงไม่ว่าได้ก็ไม่เอาอ่ะ
ลองลุงลองสั่งหัวใจกับลุงว่า
เออแต่หัวใจโอเค
เดี๋ยวดูน้ำมันเป็นชีสกันนะ
พี่เอง
อันนี้กินอะไรป่ะไอ้อะไร
ไอ้
ไอ้อะไรลุงเนี่ยเงียบอะไรลุงไม่รู้รู้จักอ่ะ เออ นกเองพอ แต่นมนะ
ดูดี เก็บใหม่
อ่าอย่ากระดาษออกนะ
ต่ำต่ำไม่
ตัว